จุดอ่อนของ Cardano นะครับในการที่นำ Smart Contract มาใช้คืออะไรนะครับ และวันนี้เราจะไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ว่ารายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับจุดอ่อนนะครับ ที่ Alonzo ได้นำสัญญาณ Smart Contract มาสู่ Cardano Cardano นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น มันมีจุดอ่อนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับวันนี้ใครมาติดตามในคอนเทนต์ของ Cardano นะครับ เราได้จั่วหัวและจั่วประเด็นนะครับว่า Cardano เนี่ยนะครับได้นำได้มี Smart Contract เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ที่ Alonzo เนี่ยได้นำสัญญาณ Smart Contract มาสู่ Cardano ฉะนั้นจุดอ่อนที่สำคัญของ Cardano ตอนนี้คืออะไรนะครับ ที่การใช้ Smart Contract นะครับ ฉะนั้นเขาบอกนะว่าในปีนี้นะครับเป็นเราต้องรู้เลยนะว่า Cardano เนี่ยเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับ ปีหนึ่งเลยของ Cardano นะครับ หรือ ADA Coin นะครับ ซึ่งเราได้เห็นมูลค่าโทเค็นนะครับ ที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมก่อนที่จะมีการปรับราคาเกิดขึ้นในที่สุด และในขณะเดียวกันนะครับ เอ ดี เอ นะครับ หรือ ADA เนี่ย ถือเป็นเหรียญคริปโตที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่ ห้า ของโลก ด้วยมูลค่าการตลาดอยู่ที่ สี่จุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์ แน่นอนนะครับในช่วงขาขึ้นของ Bitcoin นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม นั้นแสดงให้เห็นถึงแรงผลักดันให้กับราคาของ เอ ดี เอ นะครับ ปรับตัวขึ้นอย่างมากเลยนะครับ แต่บางทีนะครับ และบางสิ่งเนี่ยที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับ Cardano เลยก็คือนะครับการพัฒนาอย่างรวดเร็วที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ เครือข่ายได้มีการทำ Hard Fork Mary นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตที่สำคัญที่ได้นำฟีเจอร์ Multi Access นะครับ มาใช้ในระบบนิเวศของ Cardano นะครับ และนับตั้งแต่นั้นมา Cardano ก็เริ่มมีความพร้อมนะครับสำหรับในการอัปเกรดในครั้งต่อไปที่มีชื่อว่า Alonzo โดยการอัปเกรดนี้นะครับคาดว่าจะช่วยในการพัฒนาและสร้างเครือข่าย Smart Contract นะครับบนเครือข่ายของ Cardano ได้เร็วที่สุด ในระหว่างการสัมภาษณ์ของ Rex Feldman นะครับบนพอดแคสต์ล่าสุด ผู้ก่อตั้ง Cardano อย่างนายชาลส์นะครับฮอกินสันนะครับได้แชร์และอัปเดตในปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของ Cardano ทั้งหมดนะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เรามีฟังก์ชัน Multi Access นะครับ ดังนี้คุณจะสามารถทำข้อมูล Meta นะครับ และออกโทเค็นบน Cardano ได้นะครับ แน่นอนว่าคุณสามารถ ในการเขียนโปรแกรมเครือข่ายที่จำกัด แต่ Alonzo นะครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในการเขียนโปรแกรมเหล่านั้นนะครับ และมีพื้นฐานส่วนใหญ่มาจากโมเดล ยู ที เอ็กซ์ โอ ที่พร้อมใช้งานอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผู้ก่อตั้ง Cardano ยังกล่าวต่อไปด้วยนะ ว่าในขณะที่ขั้นตอนการทดสอบดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยระบบนิเวศจะค่อยๆ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินมาเป็นสีขาว และก็เปลี่ยนเป็นสีขาวมาเป็นสีม่วงนะครับ สีที่เปลี่ยนแปลงตามความคืบหน้าของกระบวนการการอัปเกรดนะครับ โดยความสำเร็จนะครับ ในระยะเริ่มต้นของ Alonzo Blue นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าการทดสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นมีแนวโน้มที่ดีนะครับ แม้ว่าในขณะนี้ Cardano กำลังจะเตรียมมุ่งหน้าในการอัปเกรดครั้งต่อไปนะครับ ในประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถใน การเขียนสัญญาณนะครับ หรือในการเขียนสัญญาณ Smart Contract แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นายชาลส์ ฮอกินสันนะครับ ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น อันนี้คือจุดอ่อนที่สุดนะครับของ Cardano เลยทีเดียวนะครับ ปัญหานะ เรื่องนี้นะครับ ไม่ได้อยู่การควบคุมของบริษัททั้งหมดนะครับ ปัจจุบันมีกระดานแลกเปลี่ยนเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งที่ list เหรียญ Cardano มีโครงสร้างนะครับพื้นฐานกระเป๋าเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย และองค์ประกอบที่แตกต่างกัน ดังนั้นที่แท้จริง นั้นจะไม่ใช่ปัญหาทางด้านเทคโนโลยี แต่เป็นปัญหาด้านการประสานงานมากกว่านะครับ ดังนั้น Cardano ก็จะมีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่ามีคนมาทำนะครับแพลตฟอร์มบนหรือธุรกรรมบนบล็อกเชนใต้ Cardano หรือทำธุรกิจ บล็อกเชนใต้ Cardano เยอะนะครับ ฉะนั้น Smart Contract ที่ Cardano ได้มีอยู่ตอนนี้นะครับ คนก็ทำต่อครับ เมื่อทำต่อเป็นจำนวนมากนะครับ ไอ้โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อมโยงเข้าหากันนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกว่ากลัวว่าโปรเจกต์ต่างๆนะครับ มันจะเละนะครับ มันจะไม่สามารถเป็นไปตามนั้นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Cardano เนี่ยก็มีคนเข้ามาใช้เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า Cardano ก็จะมีองค์ประกอบแต่ละอย่างนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ทั้งร้อยกระดานเทรดหรือการในการซื้อสินทรัพย์นะครับ การทำโทเค็น การ การใช้บริการบนบล็อกเชนของ Cardano ก็จะแตกต่างกัน เนี่ยแหละครับ คือปัญหาเรื่องของความเป็นเอกภาพนะครับ ถึงแม้ว่า Cardano จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการที่จะพัฒนาอัปเกรดนะครับ ใน Alonzo แต่ละเซต ในแต่ละเฉดของสีนะครับ เพื่อจะพัฒนาระบบนะครับในการวิเคราะห์ของ Cardano ต่อไปนะครับ ฉะนั้น สิ่งนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า Cardano เนี่ยพยายามอัปเกรดตลอดเลยนะครับ และแต่ใน ระยะแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเกิดเขาอัปเกรดและอยู่ในช่วงของคริปโตนะครับขาขึ้น เราก็จะเห็นว่า Cardano เนี่ยมีการทำ all time high นะครับ หรือว่า Moon เนี่ยหลายครั้งมากเลย ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันในเดือนสิงหาคมครับว่า Cardano เนี่ยจะ Moon อีกหรือไม่นะครับ เสียดายที่ครั้งนี้นะครับในเดือน มิถุนายนนะครับ หรือเข้าเดือนพฤษภาคมตอนปลายเนี่ย Cardano นะก็ไม่ได้อยู่ในราคาที่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีอยู่ในช่วงที่ ก่อนที่มันจะมีการเปิด Smart Contract นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมัน มันบูมมากๆนะครับ แต่มันยังไม่ moon นะนะครับ มันบูมไปถึง ห้าสิบ นะครับ บาทด้วยกัน อันนี้ผมอ้างอิงมาจาก กระดานเทรดของ Bitazza และก็กระดานเทรดของอ่า Bitkub นะครับ Stangpo นะครับ ราคาของ Cardano อยู่ตรงนี้นะครับ พอหลังจาก ที่มันอัปเกรดเสร็จปุ๊บนะครับ ราคาร่วงเลยทันทีนะครับ มาอยู่ที่ สี่สิบ บาทด้วยกันนะครับ หนึ่งดอลลาร์กว่าๆเอง แล้วก็เราก็หวังนะครับว่าในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ ราคาของเหรียญ Altcoin และ Bitcoin มันจะกลับมา และผมเชื่อว่าถ้า Cardano เนี่ยมีการพัฒนาหรืออัปเกรดในตอนนั้นอีกนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีการอัปเกรดเนี่ย ราคาน่าจะมีการ กระชากสูงขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ และผมเชื่อว่า Cardano อาจจะเป็นคำตอบของท่านในอนาคตนะครับ ที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ท่านเลือก และเป็นเหรียญที่ท่านไว้วางใจในการเทรดครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวโดยเฉพาะ Cardano นะครับ ตอนนี้ทุกวันเลย แถมวันหนึ่งได้ละ สองสาม ข่าวด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ ทางชาวนะครับ ซี อี โอ ของ Cardano ก็เปิดตัวแรงนะครับ กะที่จะ แซงนำแพลตฟอร์มอื่นๆไปให้ได้นะครับ แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองสำหรับวันนี้เรามี สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้าไปหาใต้ลิงก์ได้หรือแถบชุมชนถ้าไม่เจอนะครับ ก็เข้ามาถามเราได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชม ในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Cryptocurrency สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ